เรื่องย่อแค้นตอนที่11 จุดเริ่มต้นของความขัดแย้ง พราวไหมถูกปรางทองเป่าหู ทำให้พราวไหมโกรธเหมือนแพรมากขึ้นไปอีก เมื่อเจอหน้ากันพี่น้องเลยทะเลาะกันอย่างหนัก พราวไหมบอกกับเหมือนแพรว่าปรางทองคือความหวังทั้งหมดในชีวิตของเธอ และสั่งให้เหมือนแพรเลิกยุ่งกับปรางทองและเก่งกาจ ทำให้เหมือนแพรรู้สึกเสียใจมากที่น้องไม่อยู่ข้างตัวเอง เก่งกาจสารภาพกับพิธานว่าตนตกหลุมรักเหมือนแพร พิธานเป็นห่วงเก่งกาจ จึงพยายามบอกเก่งกาจว่าทั้งหมดเป็นเรื่องที่เหมือนแพรวางแผนจะเล่นสงครามประสาทกับปรางทอง และสั่งให้เก่งกาจถอยออกมา แต่เก่งกาจตั้งใจแน่วแน่ว่าจะตามจีบเหมือนแพร เหมือนแพรเปิดเจอรูปเก่าของพ่อแม่และน้าบุษบา ลูกน้องของพ่อ ทำให้เหมือนแพรสงสัยเหตุการณ์ในอดีต และเมื่อตามสืบก็พบความจริงว่าปรางทองเข้ามายุแยงครอบครัวของเธอ และวางแผนร้ายกับครอบครัวมานานแล้ว เหมือนแพรจึงตัดสินใจเดินเกมใหม่ ด้วยการบอกกับโพไคว่าจะลาออก และไม่อยากให้คนรอบตัวต้องมาเดือดร้อนกับแผนการแก้แค้น จากนี้เธอจะใช้ความสามารถของเธอทวงคืนสมบัติของตัวเองกลับคืนมาจากปรางทองให้ได้ ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ใน แค้นตอนที่ 11 คืนนี้ เวลา 20:30 น.